สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทาง Thai PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในโอกาสวันเอกภาพเยอรมันของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและวันก่อตั้งชาติของสาธารณรัฐเกาหลีซึ่งตรงกับวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประธานดรฟรังวันเทอร์สไตน์ไมเออร์ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีกรุงเบอร์ลินในโอกาสวันเอกภาพเยอรมันข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพระนามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเยอรมัน ประเทศไทยให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อสัมพันธไมตรีที่มีมายาวนานกับสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีความสัมพันธ์ฉันมิตรของเราซึ่งมีประวัติศาสตร์อันรุ่งโรจน์แห่งมิตรภาพและความจริงใจต่อกันได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องกว่าศตวรรษที่ผ่านมานำไปสู่ความเป็นหุ้นส่วนที่มั่นคงบนพื้นฐานของความเคารพยกย่องและความเข้าใจอันดีต่อกันข้าพเจ้ารู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านประธานาธิบดีระหว่างการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนมกราคมปีนี้ การหารือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกันนั้นไม่เพียงแต่จะช่วยส่งเสริมความเข้มแข็งอันเป็นรากฐานแห่งความสัมพันธ์ของเราเท่านั้นหากยังสร้างโอกาสใหม่ๆดังที่ประเทศของเราทั้งสองมุ่งหวังไว้ ซึ่งเป็นการยืนยันถึงความมุ่งมั่นร่วมกันในการเสริมสร้างความร่วมมือในกิจการด้านต่างๆให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นทั้งในด้านการค้าและการลงทุนพลังงานสีเขียวอาชีวศึกษาและการเกษตรเพื่อให้บรรลุซึ่งประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้าร่วมกันในระยะยาวพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พณท่านนายยุนซอกยอนประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเกาหลีกรุงโซลในโอกาสวันก่อตั้งชาติของสาธารณรัฐเกาหลีข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนแห่งสาธารณรัฐเกาหลี เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันที่ดำเนินมาเป็นเวลาหกทศวรรษนั้นได้พัฒนาอย่างรวดเร็วและขยายขอบเขตออกไปอย่างกว้างขวางความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์พร้อมด้วยแผนการดำเนินงานร่วมกันของเราได้หล่อหลอมขึ้นเป็นรากฐานสำคัญของความร่วมมืออันเป็นพลังขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จของทั้งสองฝ่าย ในด้านของการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวสาธารณรัฐเกาหลีนับเป็นประเทศหุ้นส่วนความร่วมมือที่สำคัญของประเทศไทยเสมอมา ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าในขณะที่เราร่วมกันแสวงหาความร่วมมือในกิจการด้านใหม่ๆในอนาคต โดยเฉพาะด้านอุตสาหกรรมและนวัตกรรมรวมไปถึงเศรษฐกิจสีเขียวและการพัฒนาอย่างยั่งยืนนั้นสัมพันธไมตรีและความร่วมมือที่มีมายาวนานจะกระชับแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สอง เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันที่สอง โดยวันนี้มีดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตจากคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะสหเวชศาสตร์สถาบันนวัตกรรมบูรณาการแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะวิทยาศาสตร์คณะทันตแพทยศาสตร์คณะศิลปกรรมศาสตร์คณะนิเทศศาสตร์คณะจิตวิทยา คณะนิติศาสตร์คณะเศรษฐศาสตร์และคณะพยาบาลศาสตร์เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น สามพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คน สำหรับผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำแนกตามสี่พันธกิจหลัก โดยด้านการจัดการเรียนการสอนมีนิสิตกำลังศึกษาอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยทุกระดับ สี่หมื่ สองร้อยสี่สิบห้า คน ส่วนใหญ่ศึกษาอยู่ในกลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพและวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสี่ การบริหารงานและส่งเสริมการวิจัยที่ผ่านมามีงานวิจัยบุคลากรและนิสิตได้รับรางวัลทางการวิจัยจากองค์กรสำคัญต่างๆรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ รางวัลเป็นรางวัลระดับชาติ แปดสิบแปด รางวัลและระดับนานาชาติ แปดสิบหก รางวัล การบริการวิชาการอาทิผลงานนวัตกรรมเครื่องบำบัดโรคระบาดทางเดินหายใจอัตราการไหลสูงในภาวะฉุกเฉินการระบาดโควิด สิบเก้า จากคณะแพทยศาสตร์ ด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยยังคงดำเนินงานด้านการอนุรักษ์รวมถึงงานพิพิธภัณฑ์ทางวัฒนธรรมและหอศิลป์ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการขับร้องประสานเสียงแบบตะวันตกในประเทศไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาของพระบรมวงศานุวงศ์วางหน้าหีบศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาเกิดเพลิงไหม้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงเสียพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่งกับครอบครัวผู้สูญเสียจากเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาของเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามเกิดเพลิงไหม้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพวงมาลาของพระบรมวงศานุวงศ์ไปวางหน้าหีบศพครูและนักเรียนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์รถบัสทัศนศึกษาเกิดเพลิงไหม้บนถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้า บริเวณหน้าอนุสรณ์สถานแห่งชาติตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และตั้งศพบำเพ็ญกุศลณหอประชุมโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานี ในการนี้ประธานองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปแจ้งกับครอบครัวผู้เสียชีวิตโดยส่งเข้าพระราชหฤทัยในความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ พร้อมทั้งพระราชทานกำลังใจแก่ครอบครัวผู้สูญเสีย ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และพระราชทานเพลิงศพแก่ผู้เสียชีวิตเป็นกรณีพิเศษรวมทั้งพระราชทานถุงพระราชทานพระราชทานเงินสงเคราะห์ในการศพแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต และพระราชทานทุนการศึกษาแก่บุตรของครูที่เสียชีวิตโดยมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประธานองคมนตรีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ตัวแทนผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามเพื่อพระราชทานให้กับครูและนักเรียนของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีตรวจเยี่ยมโครงการสนับสนุนการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีจังหวัดปัตตานี นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชพร้อมด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิ ตรวจเยี่ยมโครงการสนับสนุนการดำเนินงานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรีจังหวัดปัตตานีของกระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ออกหน่วยให้บริการตรวจวัดสายตาแก้ไขปัญหาสุขภาพตาและประกอบแว่นในวันที่ สามถึงห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่ประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นอกจากนี้โรงพยาบาลยังได้รับการสนับสนุนติดตั้งนวัตกรรมระบบหมุนเวียนและบำบัดอากาศซึ่งเป็นนวัตกรรมลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า กำจัดเชื้อโรคไวรัส และการล้างเครื่องปรับอากาศจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เครื่องเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้า กระทรวงพลังงานและกฟผ.ได้สนับสนุนการเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานและคุณภาพอากาศด้านสาธารณสุขและด้านทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมแก่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศเพื่อสนองพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนในถิ่นทุรกันดารห่างไกลให้เข้าถึงการสาธารณสุขและการแพทย์อย่างเท่าเทียมเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครมีคณะบุคคลหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนทหารตำรวจและประชาชนทั่วไปนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพร้อมลงนามถวายพระพรขอทรงมีพระพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงอาทิกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ สำนักงานตำรวจแห่งชาติรักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และคณะผู้บริหาร คณะเจ้าหน้าที่งานเภสัชกรรมและเวชภัณฑ์กลางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ประธานศาลฎีกาพร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมพนักงานและเจ้าหน้าที่ศาลยุติธรรมประธานศาลรัฐธรรมนูญและคณะคณบดีวิทยาลัยพยาบาลศาสตร์อัครราชกุมารีผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และคณะแพทย์พยาบาลและบุคลากร ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประธานศาลปกครองสูงสุดและคณะ ทั้งนี้สำนักพระราชวังได้เปิดให้ลงนามถวายพระพรด้วยกันสามจุดคือชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร อาคารสำนักงานหนึ่งชั้นหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีและห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร โดยเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญวันที่หนึ่งถึงสิบแปดตุลาคมนี้ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชวันที่หนึ่งและวันที่สิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเนื่องในวันนวมินทรมหาราชซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่สิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบแปดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณเจษฎาและคุณวันวิสาผมจิรนัยมีชัยสวัสดีครับ